เอาละครับทุกคนกลับมาเจอกันกับเกม Jujutsu Kaisen Phantom Parade อีกแล้วนะครับ ช่วงนี้นะฮะมีหลายคนถามเข้ามาเยอะมากนะครับว่า ถ้าสมมติว่าเริ่มใหม่ตอนนี้หรือว่าเราไป reroll หาเมกุมิตอนนี้คุ้มไหมนะครับ ผมเนี่ยก็จะตอบว่า มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องขอเตือนก่อนสั้นๆนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยสุดท้ายนะครับตัว ssr Megumi ร่างอาณาเขตไม่สมบูรณ์เนี่ยนะฮะตัวเนี้ย มันจะเข้ามาในตู้ธรรมดาด้วยนะครับในท้ายที่สุดเนี่ยเพราะว่าเมกุมิเนี่ยมันไม่ใช่ตัวละคร limited นะครับทุกคน ซึ่งจะถามว่าโอเคตัวละคร limited เนี่ยเป็นยังไงนะครับตัวละคร limited เนี่ยก็จะอารมณ์เหมือนอย่างยูตะนะครับที่มันจะมาพร้อมกับแคมเปญ Jujutsu Kaisen Zero ซึ่งในกรณีอย่างยูตะเนี่ย คือมันจะวนมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับทุกคนเพราะว่าคือถามว่าเกมนี้ตัวละครเนี่ยมันวนไหมมันวนนะครับทุกคนแต่ว่าประเด็นเนี่ยยูตะนะครับทุกคนอย่างเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับเปิดมาตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับทุกคนตั้งแต่ปีก่อนเลยปลายปีก่อนนะฮะตอนนี้จะครบปีแล้วนะครับอีกไม่กี่วันเนี่ยตู้ซีโร่ยังไม่วนกลับมาเลยนะครับแต่ก็ผิดกันกับตัว ssr Megumi ตัวนี้นะครับที่สุดท้ายเนี่ยมันจะลงตู้นะครับแต่ว่าก็อาจจะใช้เวลานานเหมือนกันนะครับคงไม่ได้มาเร็วๆนี้แน่นอนนะฮะอาจจะแบบถึงขั้นสามเดือนหรืออะไรเงี้ยนะครับก็เป็นไปได้สามเดือนหกเดือนเนี่ยมีสิทธิ์นะฮะแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเผื่อใครยังสงสัยอยู่ว่าตัว ssr Megumi ร่างอาณาเขตไม่สมบูรณ์เนี่ยดียังไงนะครับคนทำไมหลายคนถึงอยากได้ก็แน่นอนที่สุดนะครับว่าเมกุมิตัวเนี้ยนะฮะเป็น ตัว support ที่ดีมากๆนะครับ จะพูดว่าเป็น support อย่างเดียวเนี่ยก็ไม่เชิงนะครับจะออกแนวเป็นตัว sup ดี พี เอส ด้วยนะครับเป็นตัว ที่ทำ damage ได้ด้วยเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่า damage จะไม่ได้แรงมากนะฮะแต่ว่าก็เป็นตัวที่แบบ สามารถ support ได้ทำ damage ได้นะครับถ้าให้ผมยกตัวอย่างว่าคล้ายใครในตอนนี้น่าจะคล้ายๆนานามิตัว sr นะครับที่มีทั้ง buff ทั้ง debuff หรือออกไปตีได้ด้วยนะครับอันนี้คือ perfect มากๆนะครับซึ่งเมกุมิก็ทำหน้าที่คล้ายๆกันตรงนั้นนะครับแต่ดีกว่าด้วยนะฮะก็พูดกันตามตรงนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้นะฮะในเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ตัวอย่างเมกุมิตัวนี้นะครับยังติด tier เอส เอส อยู่เลยนะฮะทุกคน tier ในสาย support เนี่ยนะครับตัวละครนี้ยังติดอยู่เลยนะฮะโดยถามว่าข้อดีของตัวละครนี้คืออะไรนะครับก็คือเรื่องของ ulti กลางอาณาเขตนั่นเองนะครับทุกคน อันนี้คือเด็ดเลยนะครับเพราะว่า debuff ศัตรูแบบจัดเต็มเลยนะฮะแถมแน่นอนว่า debuff เหล่านี้นะครับทำให้ทีมเราเนี่ยตีแรงขึ้นมากๆนะครับนั่นคือจุดที่สำคัญมากๆนะฮะโดยเฉพาะทีมสายกายภาพนะครับ เมกุมิเนี่ยจะมี debuff ที่ทำให้ศัตรูโดนกายภาพแรงขึ้นด้วยเป็นพิเศษนะฮะอันนี้ก็จะทำให้ตัวละครเนี้ยเป็นตัว support ที่มีค่ามากๆนะครับโดยเฉพาะในทีมกายภาพเนี่ยยิ่งดีใหญ่เลยนะฮะแน่นอนนะครับว่าเกมเนี้ย ตัว damage เนี่ยเราอาจจะมีสิทธิ์เปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกได้นะครับมันอาจจะโดนแบบ เดี๋ยวมีตัวใหม่มาก็เก่งกว่าไม่นานก็โดน power creep อะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนตัวเก่าๆส่วนใหญ่ตัว damage เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเป็นมาบ่อยมากนะครับแต่สิ่งที่ต่างออกไปสำหรับตัว support เนี่ยนะครับหลายๆตัวเนี่ยนะฮะ จะมีพื้นที่ในทีมเราเนี่ยแทบจะไปตลอดเลยนะครับอย่างเช่นตัวอาจารย์ใหญ่เนี่ยนะครับทุกคนเป็นตัวแค่ sr นะครับแต่คนเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นทุกวันนี้นะฮะยังใช้อยู่เลยนะครับทุกคน เนี่ยมันไม่มีอะไรแทนที่กันได้นะครับตัว support เนี่ยมันค่อนข้างอายุการใช้งานจะยาวนานนะครับก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้หลายๆคนพิจารณาที่จะ reroll หรือว่าจะเริ่มเล่นใหม่ตรงเมกุมิเนี่ยแบบโอเคเป็น reroll หาเมกุมิใช่ไหมตัวเหล่า support ที่มีในเกมตอนเนี้ยนะครับ ขอใช้เปรียบเทียบหน่อยนะฮะโดยตัว sup ที่ดีมากๆนะครับในจุดนี้ก็ที่ผมพูดไปก็มีอาจารย์ใหญ่นะครับตรงเนี้ยไม่ต้องสืบเลย tier เอส เอส แน่นอนนะฮะส่วนนานามิ sr ที่พูดไปเมื่อกี้ก็เป็นตัวที่ดีเหมือนกันนะครับเพราะทำ damage ได้ด้วย buff ได้ด้วยนะครับเป็น sup ดี พี เอส อีกหนึ่งตัวนะฮะ ส่วนถ้าถามว่าเมกุมิเนี่ยจะอยู่ใน tier ระดับไหนนะครับก็แน่นอนว่าต้องอยู่ใน tier เอส เอส เหมือนกันอยู่แล้วนะครับแต่ถามว่าโอเคเทียบเท่าอาจารย์ใหญ่ได้ไหมนะครับเด่นกันคนละด้านดีกว่านะครับทุกคนอย่างเช่นอาจารย์ใหญ่เนี่ยจะเด่นเรื่องการ buff แบบ pure ๆเลยนะครับทุกคนเพราะอาจารย์แกแบบเน้น buff อย่างเดียวไปคือ buff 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 อย่างเดียวไม่ไม่ไม่ทำ damage ไม่ทำอะไรนะฮะซึ่งซึ่งก็จะทำให้อาจารย์ใหญ่เนี่ยนะครับเด่นในเรื่อง buff มากกว่าเมกุมินะครับแต่ถามว่าโอเคแล้วเมกุมิเด่นกว่าด้านไหนนะครับก็คือในจุดที่เมกุมิเนี่ยสามารถทำ damage ได้ด้วยนะครับอันนี้เป็นจุดที่ไม่ควรมองข้ามเลยนะครับทุกคนหลายๆคนอาจจะมองว่าโอเค คืออาจารย์ใหญ่ sup ดีกว่าเยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่อาจารย์ใหญ่เนี่ย buff ดีกว่านะครับทุกคนแต่ว่าอาจารย์ใหญ่ทำ damage ไม่ได้อย่างเมกุมินะครับ เมกุมิเนี่ย ulti ก็แรงนะครับทุกคน ulti เนี่ยไม่ใช่เบาๆเลยนะฮะ ulti นี่คือ damage เป็นพันเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนสูงสุดที่เวลสิบเนี่ยคือ หนึ่งพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับมันมี damage ด้วยนะฮะมันไม่ใช่ตัวละครที่ buff อย่างเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้เราก็ต้องพิจารณาในจุดนี้ด้วยนะครับถามว่าเป็นตัว support เนี่ยมันเออถ้าเทียบเรื่อง buff ตรงๆเนี่ยมันอาจจะไม่เท่าอาจารย์ใหญ่ก็จริงนะครับแต่ว่าเมกุมิก็สามารถทำ damage เร่งให้เราเคลียร์ด่านได้เร็วขึ้นนะครับไม่จำเป็นจะต้องแบบพึ่งให้แบบไป buff ให้ damage ให้ตัว carry เรามันแรงที่สุดตัวเดียวอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นเหมือนการกระจายความแรงอย่างเงี้ยนะครับกระจายความสามารถหน่อยๆอะไรเงี้ยนะฮะส่วนพวก support อื่นๆอย่างเช่นพวกยูกิไคโตะอินุมากิพวกไอตัว rank R พวกทั้งหลายพวกนี้ก็มีไว้ก็ไม่เลวเหมือนกันนะครับโอเคหลังจากเราเคลียร์ทุกเรื่องเงื่อนไขพื้นฐานไปทั้งหมดแล้วนะครับได้เวลาที่ผมจะมาตอบแล้วว่า ถ้าถามว่า reroll หาเมกุมิตอนนี้ดีไหมนะครับคำถามนี้ต้องให้ทุกคนถามตัวเองตามนี้ก่อนนะครับว่าหนึ่งเลย ไอ ดี ตอนนี้เรามีตัวอะไรแล้วบ้างนะครับทุกคน มี support พร้อมแล้วหรือยัง ผ่านด่านเนี่ยติดปัญหาแค่ไหนในช่วงนี้นะครับเคลียร์เนื้อเรื่องไหวไหมหรืออะไรเงี้ยนะครับเช่นในกรณีที่บอกว่า ไอ ดี เรามีอาจารย์ใหญ่แล้วมีโกโจมีโนบาระ อะไรพวกเนี้ยนะครับ set up แบบพร้อมแล้วมีแบบอาจจะ support สองตัวมีโกโจโนบาระอะไรเงี้ยถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็แทบจะไม่มีเหตุผลอะไรให้เปิดเมกุมิแล้วนะครับอันนั้นแหละคือจุดที่โอเคไม่ต้องคิดแล้วนะครับไม่มีเหตุผลอะไรต้อง reroll เลยนะครับเพราะว่า ไอ ดี ดีอยู่แล้วนะฮะสามารถเคลียร์ content ได้สบายมากๆอยู่แล้วนะครับก็รอยูตะไปได้เลยชิวๆนะฮะส่วนถ้าคำตอบคือ ไอ ดี เรายังขาดตัว support ดีๆนะครับอย่างเช่นไม่มีอาจารย์ใหญ่ ไม่มีนานามิ หรือแบบผมคิดว่าตัวละไอตัว R ยูกิไคโตะอินุมากิหลายๆคนน่าจะมีอยู่แล้วนะครับแต่ไอตัวพวกนั้นอ่ะ มัน sup กลางๆทุกคนมันไม่ได้เด่นมากนะครับมันเฉยๆเลยแหละนะฮะ เรียกว่ามีไว้ใช้ชั่วคราวแหละนะครับทุกคนเพื่อรอตัวใหญ่ๆอ่ะเนาะนะครับแต่ถ้าคำตอบเนี่ยคือไม่มีพวกไม่มีตัว support พวกนี้เลยนะครับการที่เราจะไป reroll หาตัว support ดีๆอย่างเมกุมิเนี่ยก็ดู make sense นะครับทุกคน เพราะว่า แน่นอนว่า ตัวละครอย่างเมกุมิก็จะมีประโยชน์กับ ไอ ดี ที่ไม่มีตัว support มากๆนะครับการที่ขาดตัว support ในเกมนี้มันเป็นเรื่องใหญ่มากๆนะครับทุกคนเพราะว่า damage เราจะไม่ถึงเลยนะครับยิ่งด่านท้ายๆเนี่ยจะติดปัญหามากๆนะครับยิ่งโดยเฉพาะในช่วงที่ตัว damage ดีๆอย่าง ช่วงนี้คือโกโจที่มันมีเวลาจำกัดเนี่ยนะครับการที่เราขาดตัว buff ไปเนี่ยเรารีด damage ยังไงมันก็อาจจะไม่ทันนะครับทุกคนในช่วงเจ็ด turn ที่มันให้มาเนี่ยนะฮะ ก็ดังนั้นเนี่ยตัว sup ดีๆเนี่ยสำคัญมากๆนะครับทุกคนใครที่แบบ ติดด่านหรืออะไรเงี้ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าไม่มี sup ดีๆก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยนะครับ ส่วนคำถามข้อที่สองนะครับก็คือเราตั้งใจจะเล่นทีมกายภาพในอนาคตหรือเปล่านะครับอันนี้คือคำถามที่สำคัญยังไงนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับเมกุมิเนี่ยมันเป็นตัว sup ทีมกายภาพที่ดีมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าคำตอบคือใช่โอเคเราจะเล่นทีมกายภาพในอนาคตรออาโทจิหรืออะไรเงี้ยนะครับเมกุมิเนี่ยจะเป็นตัว sup ทีมกายภาพที่ขาดแทบไม่ได้เลยนะครับทุกคนคือ เอาไปตั้งทีมได้เลยนั่นเองนะฮะส่วนถ้าคำตอบคือไม่โอเคเราไม่ได้เล่นทีมกายภาพในอนาคตนะครับ แล้วอาจจะเล็งตัวสายเวทหลายๆตัวไว้อย่างเช่นโกโจ ยูตะอะไรเงี้ยหลายๆตัวพวกนี้ก็ออกแนวไปทางสายเวทมากกว่านะครับดังนั้นเมกุมิก็ไม่ได้มีความพิเศษอะไร กับ ไอ ดี เราขนาดนั้นนะครับเพราะตัว support หลายๆตัวเนี่ยก็ทำหน้าที่แทนเมกุมิได้นะครับทุกคน ดังนั้นเนี่ยถ้าคำตอบคือใช่ก็การที่จะเริ่มโดยมีเมกุมินะครับแล้วเราเล่นทีมกายภาพในอนาคตเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากแต่ถ้าไม่ก็คือโอเคไม่มีเหตุผลอะไรแล้วนะครับที่เราจะต้องเปิดเมกุมินะฮะเพราะรอรอตัว support อื่นๆก็ได้นะครับเดี๋ยวเราก็ได้เองนะครับเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็สักพักคงได้จานใหญ่เองอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนท้ายที่สุดเนี่ยนะครับแน่นอนว่าถ้า ไอ ดี เราเนี่ยมีตัวละครอย่างเมกุมินะครับ มันจะเป็นตัวละครที่เราเน่ะใช้ติดทีมไปอีกยาวๆแน่ๆนะครับถ้าเกิดสมมติเราไม่มีตัว support ดีๆใช่ไหมนะครับ หรืออย่างเช่น เอาง่ายๆคืออ่ะเรามีจานใหญ่อยู่นะครับเมกุมิก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือ sup คู่กันเนี่ยสองคนเนี้ยแทบจะไม่หลุดทีมเลยนะครับทุกคนจานใหญ่กับเมกุมิเนี่ยก็จะอยู่ไปอีกยาวๆเลยแน่นอนนะฮะ แต่ถ้าถามถึงความคุ้ม ที่เราจะเปิดหาเนี่ยสมมติเล่นเป็น ไอ ดี หลักเลยนะครับหรือเริ่มเล่นไปแล้วสักพักนึงเนี่ย อันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ นะฮะเพราะว่าตัวละครอย่างยูตะเนี่ย นะครับ มันก็ใกล้เข้ามาแล้วเราไม่รู้มันจะมาเมื่อไหร่ทุกคนมันอาจจะมาเร็วกว่าที่เราคิดก็ได้อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับเซิร์ฟ global เนี่ยนะฮะ ซึ่งเราเนี่ยต้องใช้เพชรในการการันตีกาชาเนี่ยนะครับทุกคน เจ็ดหมื่นห้าพัน เพชรนะครับทุกคน เยอะมากนะฮะซึ่งใครที่เริ่มเล่นมาแล้วสักพักเนี่ยเราเก็บเพชรมาพอสมควรแล้วทุกคนคงไม่อยากไปเริ่มใหม่แน่ๆนะครับซึ่งในช่วงที่ยูตะมาเนี่ยเราได้สุ่มหาตัวละครอีกเยอะนะครับทุกคนในช่วงนั้นเราอาจจะได้ตัว support ดีๆกลับมาก็ได้นะครับทุกคนทัก ไอ ดี ใครยังไม่มี support นะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนที่ผมจะแนะนำแล้วก็เตือนไว้นะฮะดังนั้นเนี่ยเมกุมิเนี่ยจะเหมาะสำหรับผู้เล่นที่แน่นอนที่สุดยังไม่ได้เริ่มเล่นเลยหรือว่า ไอ ดี เนี่ยมีตัวละครไม่พร้อมนักอย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะฮะมันจะคุ้มกว่าผู้เล่นที่เล่นมาพักหนึ่งแล้วนะครับที่แบบเก็บเพชรมาพอสมควรแล้วเนี่ยนะครับไปเริ่มใหม่มันก็เหนื่อยนะฮะ ดังนั้นเนี่ย นะครับวันนี้นะฮะผมจะทิ้งท้ายให้นะครับด้วยการที่ผมจะไปเปิดตู้เมกุมิโชว์เลยนะครับทุกคนอันนี้ก็คือ ไอ ดี ที่ผม สมัครใหม่มาเลยสดๆร้อนๆนะครับมีเพชรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน เพชรเนี่ยเรามาดูกันนะครับว่า ผมจะได้ไหมเมกุมินะฮะ ก็ผมก็อยากทำ ไอ ดี หนึ่งไว้เป็น ไอ ดี เล่นสายทีมกายภาพเหมือนกันนะครับทุกคนก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันแบบแยกให้มันชัดเจนไปเลยนะฮะเราไปเริ่มสุ่มกันเลยนะครับจัดไป ขอเด็ดเด็ดโดนโดน โอเคปลายสีทอง โอ้โหต่อยเปล่าไม่มีอะไรเลย นี่นะฮะก็ใช้ การสุ่มของผมเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจก็ได้นะครับทุกคนว่า เนี่ยโอ้โหดูสินะฮะทุกคน อะไรกันวะเนี่ย <laughs> นี่ไงฟูชิกุโระเมกุมิครับไม่ใช่ตัวนี้สิ โอ้โหอ่ะ ภารกิจเดียว
福岡文庫いちねん。
โอเคเพชรในตม หนักเลย หนักเลยนะฮะทุกคน นี่มีจานใหญ่มาด้วยนะครับ อ๋อโอเคได้ดานามิตัวนี้นะครับ perfect เลยนะฮะสำหรับทีมกายภาพนี่ก็เอาไปใช้ได้เหมือนกันนะครับโอเค สุ่มต่อกันเลยนะครับก็เอาเพชรให้เกลี้ยงนั่นแหละนะครับทุกคนเพราะว่านะฮะถ้ามันไม่ได้ผมก็ต้องไปต่อนะไปหา ไอ ดี ตัวอื่นต่อ โอ้โหหมัดเปล่าอีกแล้วแต่ป้ายสีม่วงนะฮะทุกคน โอเค ยังไงสิ โอ้โห เออตัวเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะทุกคน ใครเอ่ยโอเคได้จานใหญ่แล้วฮะมายอดเยี่ยมเลยนะครับ ไอ ดี หลักผมยังไม่ได้เลยนะฮะจานใหญ่เนี่ย
俺の術式は
ยูกิไคโตะนี่ก็เป็น
サポート
support ที่ดีมากๆ
でも多くの善人か。
ไอดีอีกแล้ว ไม่ใช่ตัวนี้โว้ยขอ SSR ดิ
何か叶えたいことが。
SSR ไออาณาเขตไม่สมบูรณ์ด้วยนะฮะเดี๋ยวมันให้ SSR ผิดตัวมานะครับ
まずは私らから一歩。役立てるの？
โอเคได้โชโกะมาด้วยนะฮะ
誰に言ってんの？
โชโกะนี่ไม่เคยใช้เลยนะทุกคนจากใจเลย โอเค เดี๋ยวนะฮะ เปิดถูกตู้ไปเนี่ย <laughs> มันมันไม่มาทำไมมันเงียบอย่างนี้โอเคไปต่อครับไป อีกสองรอบนะฮะทุกคน มัน ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอเคมีหมัดสีฟ้านะครับแต่ไม่มีประกายทมิน โอเค จัดมาหน่อยเหอะมา แต่จากหลังสีทอง ไม่มีความหวังเลย โอ้โหอ่ะขอข้ามแล้วกันนะครับทุกคน อะไรกันวะนี่ <laughs> โคตรเกลือนะครับโอเครอบสุดท้ายครับทุกคนจัดไป โอเคจากหลังม่วงนะฮะ ประกายทมินหน่อยไป ไม่มีอะไรเลยโอ้โหยอดเยี่ยมมากนะฮะ ยังไงสิมันไม่มี SSR เลยเหรอเนี่ยฮะสี่มัลติเนี่ย โอ้โหมี SSR เป็น เออ นั่นแหละฮะท่านผู้ชมนะครับ ก็ รีโลก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับทุกคนก็เราก็ต้องทำอะไรแบบนี้ไปอีกสักพักหนึ่งเลยนะฮะกว่าที่เราจะได้ตัวละครที่ต้องการนะครับทุกคนก็อย่างที่เห็นนะฮะ <laughs> ตู้มันก็เกลือพอสมควรนะครับดังนั้นเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้ ไปเปิดใน ไอ ดี หลักหรือว่าคือไอเดียมันควรจะเป็นเรื่องของการรีโลมากกว่านะครับสำหรับตัวฟูชิกุโระเมกุมิร่างอาณาเขตไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับก็ถ้าใครที่ดูแล้วชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับและใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามทิ้งไว้นะฮะ ใครที่จะไปเปิดก็ขอให้โชคดีกันนะครับผมส่วนใครที่รีโลก็ขอให้ได้ตัวเด็ดๆตัวโดนๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป เจอกันครับ